สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ OBEC Youth Camp นะคะ จุดพัฒนานครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ จากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ กิจกรรมเยาวชนอาสาวิทยากรคุณธรรมนะคะ น้องมีความคิดเห็นอย่างไรคะ จากคำว่าจิตอาสาคุณธรรมนะคะ มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
มีความสำคัญมากมายเลยครับ เพราะว่าการที่เราอยู่ในสังคมของโลกนี้ ในสิ่งต่างๆที่ความสำคัญเยอะเลยครับ เพราะว่าจิตอาสาเราทำได้ตลอดเวลาครับ เราไม่ต้อง ไปคำนึงถึงว่าเราจะได้ผลตอบแทนยังไงได้อะไรกลับมา
อืม
เราแค่ทำด้วยใจครับ ไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนเลยครับ
ค่ะ อืม
แค่นี้ก็มีความสุขให้กับคนอื่นและเราก็ไม่ต้องไปเครียดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ แล้วก็ลูกจะนำความรู้ไปพัฒนาตัวเองได้อย่างไรได้บ้างค่ะ
ความรู้เหรอครับ ผมจะทำให้คนอื่น เห็นว่าการที่เราเป็นแบบนี้
อืม
การที่เรามีคุณธรรม มีจิตอาสาทำให้คนอื่นอยากอยู่กับเราอยากคุยกับเรา ให้เราเป็นต้นแบบของทุกคนครับ
อืมค่ะ แล้วก็ จากกิจกรรมเนี้ยลูกจะนำไปพัฒนาโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะคะ ได้อย่างไรได้บ้างค่ะ
ง่ายๆเลยครับ แค่สมมุติว่าเรามีขยะอยู่ตรงหน้า เราก็ไม่ต้องรอให้ใครมาเก็บเลยครับ เราเก็บเองเลยครับ
อืม
แค่นี้เราก็เป็นต้นแบบให้คนอื่นเห็นได้แล้วครับ
อืมค่ะ มีอะไรอีกบ้างไหมคะ กิจกรรมที่โรงเรียน
กิจกรรมวันนี้นะครับทำให้ผมรู้ว่าการที่เราอยู่ในสังคม เราไม่ต้อง กังวลว่า ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ การที่เราไปทานอาหารนะครับ
อืม อืม
เราไม่ต้องเอาง่าย ๆนะครับ คือ
ค่ะ
การที่เราเข้าห้องน้ำ เราก็สมควรที่จะรักษาสิ่งของที่เขามีไว้ดีๆอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่ควรที่ไปทำลายหรือว่าใช้ความรุนแรงกับมันครับ
อืม
คุณจะเสริมอะไรบ้างครับ
ก็นะคะที่โรงเรียนของคุณครูนะคะ จากการที่แบบนักเรียนจะมีวินัยในเรื่องการทานอาหารนะคะ เช่นการทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะเก็บไปสู่ถังที่แม่ค้านะคะวางไว้นะคะ อันนี้ก็ลูกๆก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องการทิ้งขยะใช่ไหมลูก
ครับ
การทิ้งขยะเนี่ยเราสามารถทำเป็นต้นแบบได้เลยก็คือการที่ทานตรงไหนนะคะ แล้วเราก็นำไปทิ้งที่ถังขยะไม่ควรวางไว้ตรงนั้นที่โรงเรียนลูกทำแบบนั้นไหมคะ
เป็นเหมือนกันเลยครับ
อืม ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่ดีไหมคะแบบนี้ใช่ค่ะนี่คือทำได้ง่ายๆที่โรงเรียนของเรานะคะและชุมชนของเรา
ดีมากครับ และ จะไม่สร้างภาระให้กับภารโรงหรือนักการโรงเรียนด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ลดภาระไปได้เยอะมากครับ
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ก็เราก็ขอขอบคุณนะคะน้องๆมากนะคะขอบคุณค่ะ